สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเองก็จะมาวิเคราะห์กราฟเส้นกันนะครับ อ่าสำหรับออเดอร์ในออเดอร์นี้นะครับ ผมก็จะมองว่าตรงฐานเนี่ยมันยกสูงขึ้นครับ แต่ว่าผมเนี่ยดันไปกดตอนที่มัน delay นะครับ มันก็เลยติดบน กดล่างติดบนนะครับ ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ คือผมจะดูจากว่าใน time frame ห้า นาทีใช่ไหมครับ คือว่ามันยังไม่มีแนวที่มันทะลุ แล้วก็ในส่วน time frame ที่ สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่ามันมีฐานเนี่ยที่ยกสูงขึ้นนะครับ ก็เล่นกลางน้ำอย่างนี้มันเลยนะครับ ส่วนออเดอร์ถัดมานะครับ ก็ผมจะมองว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นในทางผิดปกตินะครับ มันจะวิ่งชันสูงขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบห้า องศานะครับ ผมก็เลยกดลงกดส่วนนะครับ อย่างออเดอร์นี้นะครับ ที่จริงเนี่ยผมเองก็จะกดตรงปลายยอดนะครับ แต่ว่ามัน delay กดตรงนี้แทนนะครับ ก็เลยได้ราคาที่มันไม่ค่อยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ
조금씩 조금씩 혼자였던 밤 외로웠던 맘 어느 날 문득
อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ
왜 하루하루 기적 같을까.
ส่วนออเดอร์ที่สามนะครับ ก็จะไปไล่อ่านกราฟกันนะครับ
가까이 와요. 그대를
อืม
느낄 수 있게 기다리는 시간조차 의미가 돼요. 그대가 내게 들어
กราฟนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะครับ
숨소리도 느낄 수 있게 내 마음이
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ย เราควรที่จะเช็คกราฟใน time frame ห้า สิบห้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมตีเส้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า แล้วก็ดูในออเดอร์นี้นะครับ ผมมองว่ากราฟ มันค่อนข้างที่จะถี่ๆนะครับ แล้วก็มันไม่มีสัญญาณว่ามันจะ มีแรงกระชากขึ้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะไต่ลงมาเรื่อยๆ ผมก็เลยกดลงต่อไปนะครับ ดูจากตรงแนวที่ผมตีเส้นใช่ไหมครับว่ามันจะไม่มีแรงกระชากขึ้นไป มันจะติดตรงแนวข้างบนนะครับ หมายความว่ามันมี แรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่มี new high นะครับ ผมก็เลยกดลงตาม ถือว่ามันปลอดภัยมากที่สุดนะครับ